สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับครูสะแอเราะนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับครูสะแอเราะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นป .4 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก่อนหน้านี้นักเรียนได้เรียนกับวิดีโอที่ คุณครูเขาได้ส่ง มาหรือยังคะ เป็นวิดีโอของเทศบาลนะคะ ซึ่ง ผ่านมาแล้ว2วิดีโอนะคะ เรื่องแรก นะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต นะคะ ซึ่งแบ่งสิ่งมีชีวิตออกมาเป็น3กลุ่มก็คือกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ ส่วนวิดีโอที่2ก็จะเป็นเรื่องหน้าที่และส่วนต่างๆของพืชก็คือเขาจะสอนในเนื้อหาเรื่อง พืชมีดอกกับพืชไร้ดอก ใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้เราก็จะมาพบกับ ครูสายเราะนะคะ พร้อมที่จะเรียนหรือยัง ก่อนที่จะเรียนนะคะ นักเรียนก็จะต้องเตรียมตัว นะคะ เตรียมพร้อมที่จะเรียน ต้องเตรียมอะไรบ้าง นะคะ ก็มีวิชา หนังสือเรียนนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ ดินสอยางลบ นะคะ หนังสือ นักเรียนได้หนังสือเล่มแบบนี้ไหมคะ เหมือนกับของครูไหมคะ ยังไงนักเรียนก็ช่วย พิมพ์บอกในไลน์กลุ่มด้วยนะคะว่านักเรียนได้หนังสือเล่มแบบนี้ไหมนะคะ ถ้าได้เล่มแบบนี้เหมือนของครูก็จะสอนได้ง่ายนะคะ เพราะเราจะได้ไป ด้วยกันได้ นะคะ พร้อมยังคะ หนังสือแล้วก็เครื่องเขียน นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมา ต่อจากเนื้อหาที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วนะคะ เราเรียนเรื่องพืชมีดอกกับพืชไร้ดอกแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้พืชส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพืชมีดอกมากกว่า ใช่ไหมคะ พืชมีดอกก็คือพอมันเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว มันก็จะ ออกดอก จากดอกก็จะกลายเป็นผลนะคะ มีผลไม้ให้เรากิน อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ เช่นช่วงนี้ผลไม้เยอะแยะเลย อย่างเช่นทุเรียนใช่ไหมคะ ก็มาจาก ต้นทุเรียนที่โตเต็มที่แล้วก็ออกดอก แล้วก็จากดอกทุเรียนก็จะมากลายเป็นผลทุเรียน ใช่ไหมคะให้เราได้กินกัน ทุเรียนมังคุดเงาะ ใช่ไหมคะข้าวโพดมะพร้าวอย่างเงี้ย ทั้งหมดเนี่ยจัดเป็น พืชดอก นะคะทีนี้ พืชดอกเนี่ย มันมีเยอะเขาก็เลย แบ่งอีกนะมาเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่ นะคะ ในพืชดอกนะคะเนี่ย เขาจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะ โดยที่ใช้ลักษณะจากโครงสร้างภายนอกเป็นเกณฑ์นะคะโครงสร้างภายนอกในที่นี้ก็คือ ดูรากนะพิจารณาจากรากจากลำต้นจากใบ จากดอก ของพืชนะคะ แล้วก็มาจัดกลุ่มพืชดอกออกเป็น2กลุ่มตามที่ ได้บอกเมื่อกี้นะคะก็คือได้เป็น พืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่ นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวครูจะให้พวกเรามาฟังนะคะว่า พืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเราจะสังเกตจากไหนได้บ้าง นะเมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมคะว่าดูจากรากจากลำต้นจากใบจากดอกใช่ไหมคะทีนี้เดี๋ยวให้นักเรียนดูศึกษาจากวิดีโอนี้นะคะว่า เขา แบ่งแบบไหนนะคะพร้อมแล้วก็ ไปกันเลย
น้องๆคาบเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องการจำแนกพืชดอกยินดีต้อนรับนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการทบทวนความรู้จากคาบที่แล้วก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยครับ ยังจำกันได้ไหมครับน้องๆในคาบที่แล้วคุณปู่ต้นไทรได้พูดถึงพืชดอกว่าสามารถจำแนกย่อยออกได้เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่ น้องๆคงสงสัยกันใช่ไหมครับว่าพืชสองประเภทนี้เป็นอย่างไรและมีข้อแตกต่างอะไรบ้างตอนนี้เจมรอพวกเราอยู่ที่บ้านต้นไม้แล้วครับเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยดีกว่า สวัสดีครับเจมส์กำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
สวัสดีครับทุกคน ผมกำลังศึกษาความแตกต่างระหว่างพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่อยู่ครับ
แล้วเจมส์ได้ข้อสังเกตว่ายังไงบ้างครับ
ผมสังเกตข้อแตกต่างได้หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของเส้นใบ ราก และลำต้น รวมถึงจำนวนกลีบดอก เพื่อนๆมาช่วยผมสังเกตและสรุปข้อแตกต่างเหล่านี้ด้วยกันนะครับ
ดีเลยครับเจมส์อย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่ลักษณะของเส้นใบเลยนะครับ
ได้เลยครับ ภาพด้านซ้ายคือภาพใบของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ส่วนภาพทางด้านขวาคือภาพใบของพืชใบเลี้ยงคู่นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตข้อแตกต่างดูนะครับ
เห็นข้อแตกต่างหรือยังครับน้องๆ ถ้ายังไม่เห็นก็ลองคลิกที่กล้องจุลทรรศน์เพื่อดูภาพขยายของเส้นใบได้เลยครับ จากภาพเราสามารถสรุปได้ว่าเส้นใบของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเป็นแบบขนาน ส่วนเส้นใบของพืชใบเลี้ยงคู่จะเป็นแบบร่างแหครับ
เรามาต่อกันที่ลักษณะของรากเลยนะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาสองภาพนี้ดูนะครับ ว่ามีข้อแตกต่างกันอย่างไร
ข้อสรุปคือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีระบบรากฝอย ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่มีระบบรากแก้วและรากแขนงครับ
ข้อแตกต่างที่เด่นชัดอีกหนึ่งอย่างของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่ก็คือลำต้นนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าข้อแตกต่างนั้นคืออะไร
ข้อแตกต่างนั้นก็คือใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีลำต้นเป็นข้อและปล้องที่มองเห็นได้ชัด ซึ่งตรงข้ามกับพืชใบเลี้ยงคู่ที่เราจะไม่สามารถมองเห็นข้อและปล้องบนลำต้นได้ชัดเจนครับ
แบบที่คุณปอยเนี่ยโอ้ยังไม่คิดเลยครับ
มาถึงข้อแตกต่างอย่างสุดท้ายแล้วนะครับน้องๆ นั่นคือจำนวนกลีบดอกนั่นเองครับ ถ้าน้องๆอยากทราบว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ก็ลองคลิกที่ปุ่มสีแดงได้เลยครับ
มัธยะกุดกุด
จากการสังเกตผมได้ข้อสรุปว่า พืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีจำนวนกลีบดอก3กลีบ ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่จะมีจำนวนกลีบดอก5กลีบ
เสียงอยู่
เพื่อนๆได้ข้อสรุปเหมือนกับผมหรือเปล่าครับ
ร้อน
ที่จริงแล้วจำนวนกลีบดอกของพืชมีมากกว่านั้นนะครับเจมส์โดยพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีจำนวนกลีบดอกเป็น3กลีบหรือทวีคูณของ3และพืชใบเลี้ยงคู่จะมีจำนวนกลีบดอก 4-5 กลีบหรือทวีคูณของ 4-5 ครับ
วันนี้สนุกมากเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วเอาไว้คราวหน้าเรามาช่วยกันหาคำตอบจากการสังเกตและการทดลองด้วยกันอีกนะครับ บ๊ายบาย
ถึงเวลาทำกิจกรรมเรื่องพืชใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงคู่แล้วล่ะครับน้องๆ วิธีทำก็ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่น้องๆนำภาพด้านล่างมาใส่ให้สัมพันธ์กับตารางด้านบนให้ถูกต้องครับ ได้เวลามาช่วยกันสรุปความรู้ในคาบนี้กันแล้วล่ะครับน้องๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ เราสามารถสรุปได้ว่าเราสามารถจำแนกพืชดอกออกได้เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ โดยพืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีลักษณะคือมีใบเลี้ยงใบเดียว ใบมีเส้นใบขนาน มีรากเป็นระบบรากฝอย ลำต้นใหญ่เป็นปล้องมองเห็นชัดเจน และดอกหนึ่งดอกจะมีกลีบดอก3กลีบหรือทวีคูณของ3ครับ ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่มีลักษณะคือมีใบเลี้ยง2ใบ ใบมีเส้นใบเป็นร่างแห มีรากเป็นระบบรากแก้ว ลำต้นส่วนใหญ่มีปล้องมองเห็นไม่ชัดเจน และดอกหนึ่งดอกจะมีกลีบดอก 4-5 กลีบ หรือทวีคูณของ 4-5 ครับ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
น้องๆ พร้อมที่จะทดสอบความรู้กันหรือยังครับ ถ้าน้องๆ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ชาญชัยจัดกลุ่มพืชได้ดังนี้ กลุ่ม 1 ข้าว ไผ่ มะพร้าว กลุ่ม 2 ชมพู่ ขนุน ทุเรียน อยากทราบว่าเขาใช้เกณฑ์ใดในการจัดกลุ่ม พืชขนาดเล็ก พืชขนาดใหญ่ พืชไม่มีดอก พืชมีดอก พืชใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงคู่ พืชไม่มีผล พืชมีผล ใดเป็นเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกพืชออกเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ ความสูงของลำต้น ลักษณะเส้นใบ จำนวนดอก ขนาดของใบ ใบเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ตามลำดับ บัว อ้อย กุหลาบ พริก หญ้า กล้วยไม้ พุทธรักษา ชบา ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีลำต้นเป็นปล้อง มีเส้นใบเป็นร่างแห มีรากเป็นระบบฝอย มีกลีบดอก3กลีบหรือทวีคูณ3ข้อใดจัดเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ทั้งหมด ไผ่ มะพร้าว สับปะรด กล้วยไม้ กุหลาบ ว่านหางจระเข้ ชบา ต้นกล้วย ต้นข้าว ต้นขนุน ดาวเรือง ต้นมะม่วง เกณฑ์ที่ชาญชัยใช้ในการจำแนกพืชดอกคือ ใช้เกณฑ์พืชใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงคู่ โดยสังเกตได้จากลักษณะของเส้นใบ รากและลำต้น รวมถึงจำนวนกลีบดอกครับ ลักษณะเส้นใบเป็นเกณฑ์หนึ่งที่ใช้ในการจำแนกพืชออกเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ โดยพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีเส้นใบแบบขนาน และพืชใบเลี้ยงคู่จะมีเส้นใบแบบร่างแหครับ พุทธรักษาเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เพราะมีลักษณะเส้นใบแบบขนาน รากเป็นระบบรากฝอย ลำต้นเป็นข้อปล้อง และมีกลีบดอก3กลีบ ส่วนชบาเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ มีลักษณะเส้นใบแบบร่างแห รากเป็นระบบรากแก้วและรากแขนง ลำต้นเป็นปล้องเห็นได้ไม่ชัดเจน และมีกลีบดอก 4-5 กลีบครับ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีลักษณะดังนี้ ใบเลี้ยงใบเดียว มีรากเป็นระบบรากฝอย ลำต้นใหญ่เป็นปล้องมองเห็นชัดเจน ใบมีเส้นใบขนาน ดอกหนึ่งดอกมีกลีบดอก3กลีบหรือทวีคูณของ3ต้นขนุน ดาวเรือง และต้นมะม่วง ล้วนเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ เพราะมีลักษณะดังนี้ มีใบเลี้ยง2ใบ รากเป็นระบบรากแก้ว ลำต้นส่วนใหญ่มีข้อปล้องเห็นไม่ชัดเจน ใบมีเส้นใบเป็นร่างแห ดอกหนึ่งดอกมีกลีบดอก4หรือ5กลีบหรือทวีคูณของ4ถึง5สำหรับวันนี้น้องๆได้เรียนรู้เรื่องการจำแนกพืชดอกไปแล้ว น้องๆก็สามารถจำแนกพืชดอกได้แล้วนะครับ แต่น้องๆก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
ที่เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน คิดว่านักเรียนคงจะฟังแล้วก็คงจะเข้าใจนะคะ แล้วก็สามารถจำแนกได้นะคะว่า พืชชนิดไหนเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็ พืชชนิดไหนเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ มันไม่ยากเลย แค่เราสังเกต ที่ ลำต้น ใบ ราก แล้วก็ดอกใช่ไหมคะ ดูจาก4อย่างนี้แหละ นะคะ ทีนี้เราก็ลองมาทบทวนความรู้ของนักเรียนนะคะหลังจากที่ได้เรียนผ่านไปแล้วนะคะว่า เรา พอจะเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนหรือเปล่านะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนนะคะหน้า 35 ข้อที่ 4 นะคะ เปิดยังคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะหน้า 35 ข้อที่ 4 นะคะ อยู่ล่างสุดเลยนะคะ ข้อ 4 โจทย์ก็คือจำแนกพืชดอกที่กำหนดให้ลงในตารางให้ถูกต้องนะคะเขาจะ ให้ชื่อของพืชดอกมานะคะ แล้วก็ข้างล่างสุดก็จะเป็นตารางมีอยู่2ฝั่ง ฝั่งซ้ายนะคะฝั่งซ้ายให้นักเรียนเขียนชื่อของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ส่วนฝั่งขวา ก็ให้นักเรียนเขียนชื่อของพืชใบเลี้ยงคู่ นะคะโดยนักเรียนเลือกเอา ชื่อของพืชที่อยู่ด้านบนนะคะแล้วก็มาแยกใส่เข้าไปใน ตารางสองช่องนี้นะคะ ทำเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะส่งเข้ามาในไลน์ นะคะในอัลบั้มนะคะอัลบั้มวิชาส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ลองทำดูนะคะเรียน นะคะ ทำแล้วก็ ส่งเข้ามานะคะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูก็ได้ว่าเราทำแล้วนะคะแล้วก็ ส่งเพื่อให้ครูได้เช็คว่า เราทำถูกไม่ถูกนะจะได้ประเมินความรู้ของนักเรียนว่าหลังจากที่เรียนไปแล้วนักเรียน เป็นยังไงบ้างเข้าใจในเนื้อหาที่ครูได้สอนไหมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเราจะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ